สงครามราคารถไฟฟ้าในไทย ถือว่าแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยนะครับ กับการหั่นค่าตัวลงหลายหมื่นไปถึงหลักแสนบาท โดยเฉพาะรถ อี วี จากเมืองจีน ทำให้ดึงดูดความสนใจได้ไม่น้อย เช่นเดียวกับ Neta วี ทู ประกาศลดราคาล่าสุด แม้เพิ่งจะเปิดตัวใหม่ได้ไม่นานก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านี้ยักษ์ใหญ่อย่าง บี วาย ดี หั่นค่าตัว Dolphin สูงสุด หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ทำให้ในตัวเริ่มต้น ราคาลงมาชนกับ Neta เลยนะครับ ซึ่งอาจจะด้วยเหตุผลนี้ที่ทำให้ Neta ตัดสินใจสู้กลับด้วยการลดราคา ต้องเท้าความไปถึง บี วาย ดี ก่อนนะครับ ที่มีการหั่นค่าตัวของเจ้าโลมา Dolphin เริ่มจากตัว Standard มีส่วนลดมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวท็อปมีส่วนลด หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จากการหั่นค่าตัวล่าสุดนี้ พบว่าในตัวเริ่มต้น มีราคาใกล้เคียงกับ Neta วี ทู ทั้งสองรุ่นย่อย แน่นอนว่าจุดขายอีกหนึ่งอย่างของแบรนด์ Neta คือราคาที่สามารถจับต้องได้ง่าย เมื่อค่ายใหญ่อย่าง บี วาย ดี เปิดสงครามราคาถูก ทำให้ Neta ต้องขยับราคานี้ให้เป็นรถไฟฟ้า อี วี ที่มีราคาประหยัดกว่า จึงหั่นราคาจากเดิมหลายหมื่นบาท นั่นคือตัวเริ่มต้นจาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดทันที ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และตัวท็อปอย่างรุ่น Smart จากราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีส่วนลด สองหมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ทำให้มีช่องว่างระหว่าง Neta วี ทู กับเจ้า byd Dolphin นั่นเอง และหลังจากการลดราคาดังกล่าว ทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยตั้งข้อสังเกต ว่าจริงๆแล้วต้นทุนของรถ อี วี จากจีนอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะมีการหั่นค่าตัวค่อนข้างบ่อย แต่ละครั้งถูกลงหลายหมื่นถึงหลักแสนบาท และแน่นอนว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวของ Neta ทำให้ลูกค้าที่ซื้อรถไปก่อนหน้านี้ เกิดอาการไม่พอใจเช่นกันนะครับ เพราะบางคนเพิ่งจะออกรถได้ไม่กี่วัน พบว่าราคาป้ายแดงกลับถูกลงหลายหมื่นบาท กระทบต่อความรู้สึกลูกค้าเก่า ไม่ต่างไปจากลูกค้าของ บี วาย ดี ก่อนหน้านี้ที่มีท่าทีเรียกร้องค่าชดเชยกับบริษัท เรียกได้ว่าสงครามราคาของรถ อี วี จากแบรนด์จีน ทำตลาดดุเดือดไม่น้อยเลยนะครับ ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ